คนก็บ่อยู่บ้าน กล้วยก็จนว่าสุกแล้วจ้ะ คาเคียอีกแล้ว พิมพ์ก็คาแต่ไปอยู่โรงพยาบาล บักหุ่งก็ล้มเอดเลด เอ้ย แต่ลิโตนแท้เนาะ คนก็ป่วย บักหุ่งก็ยังมาล้มอยู่ บักหุ่งอันนี้ตำแซ่บๆ ด้วยจ้ะ เวลาสุกก็แซ่บจ้ะ หากโคนฝนตกหนัก โอ้ ที่บ่ได้ย่างเข้ามาสวนจักเทื่อ เมียบ่อยู่บ้าน ทีนี้พ่ออุทิศว่าจะบอกเลขไอ้หนุ่มนอนนาเด้อค่ะ เอฟซีหลายคนเพิ่นกะให้ไปถามเนาะ ให้ไปตามมาแหน่พ่อว่าซั่น ไอ้หนุ่มนอนนาเพิ่นก็บอกแม่นอยู่เด้ว่าซั่น พ่ออุทิศก็เลยออกไปนามื้อเช้านี่ เอ้า กล้วย <laughs> เกือบโค่นถิ่มบ่เฒ่า กล้วยไหว้เจ้าที่พอดีเลยนี่เฒ่า บ่มให้แหน่เด้อ ใส่ผ้าขาว บ่ทัน บ่ทันก็เอาไหว้ปู่ เพิ่นว่าอั่น ออกไปซื้ออิหยังไปฝากเพิ่นมื้อนั้นพ่ออุทิศ ซื้ออิหยังไปฝากอัน ไอ้หนุ่มนอนนามื้อนั้น ซื้อขนมไปฝากลาวบ่ ไปเห็นลาว เอา น้องเบียร์อยู่บ้านวะ คือได้ยินเสียงเว้าแบบๆ ยายบ่ ซื้อขนมออกไปฝากไอ้หนุ่มนอนนาติ เพิ่นเลยบอกเลขแม่นบ่ คักแม่นบ่เพิ่นว่า ว่ามื้อหนึ่งก็ผิดแต้มเดียวแม่นบ่ ลาวบอก
มันบอก
มันบอกหยังก่อน ฮะ
75
75 มันออก 50
750 นี่แหละ
เพิ่นว่ามื้อสุดท้ายพ่อบ่ออกมาหาผมเนาะว่าซั่น ผมฝันว่าเพิ่นมาบอกเอาศูนย์ใส่ว่าซั่น <laughs> พ่อเพิ่นก็บ่ออกไปหา
มีเวลาเนาะ
ทั้งมันแล้งก็บ่ค่อยออกไปนาจ้ะ
ตัดทำไม
เพิ่นให้ 75 เนาะ ที่แรกไปขอแม่นบ่ เพิ่นว่าได้ตัวนี้ละพ่อ อันนี้ใกล้มื้อเลขสิออกเพิ่นว่า เพิ่นมาบอกเอาศูนย์ใส่นำแหน่เด้อว่าซั่น
เอาศูนย์กับหนึ่งใส่
ศูนย์กับหนึ่งใส่เพิ่นว่าบ่เฒ่า พ่อเพิ่นก็บ่ออกไปหา ก็เลยจักสิบอกผู้ใดเนาะพ่อว่าซั่น บ่เป็นหยังดอก คันซั่นงวดนี้ขอใหม่เด้อ พ่ออุทิศว่า ปีกายยังมีเผิ้งมาอยู่เนาะ เผิ้งมาอยู่หม่องใดคือพ่ออุทิศ คือบ่มาอยู่จักเทื่อเนาะแม่เผิงเอ้ย
มันยากเนาะ
ถ้าเพิ่นมาอยู่นี่ก็ถือเลขสุงวดเด้อจ้ะ ตะกี้มาทายอยู่เนี่ยละเนาะเงานี่ละให้ FC เบิ่งเนาะ คนเอาใหม่ขึ้นเป็นล่ำเบิดสางหลังอยู่ <laughs> ค่ะคนก็ค่าแต่ยากค่ะ เพิ่นมาอยู่ตะกี้เป็นพุ่มน้อยๆหนึ่งข้าวเดี๋ยวใหญ่ไว้ นี่จ้ะอยู่สองเฒ่า ย่างมาสวนกับย่างมาบ่ทั่ว ชั่วสิเฒ่ากว่านี้พุ่นล่ะนอนนี่แฮ่งสางหลางขึ้น หน่อไม้ปลูกไว้สี่เงา เป็นล่ำเบิดละ ชั่วสิเฒ่ากว่านี้เขาทีเด้ย ลูกเต่าเขาก็มาเหลียวแลเขาเด้อ มีแต่ลูกสาวผู้เดียวเนี่ยล่ะคุณนี่ล่ะ แม่ไปอยู่กับขังโอ้นอนนี่แฮงใหญ่ฮะ
บ่พ่อหมอ
ข้าแต่อยากข้าแต่ ไปทางอื่นแล้วบ่เข้าสวนจักเถื่อ กล้วยมีอยู่อัน ร้อยต้นก็สิร้อยเครือออกทุกต้นเลยจ้ะ มะพร้าวเฮา แก่บ่นี่เขาติดตัดเนี่ย ตัดไปตะวายอันปูเนี่ย วันพระ นี่ก็ผักติ๋วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่ากล้วยหล่มเบิดแล้วล่ะ มีแต่หน่อไม้กล้วยหอมทองค่ะ เอาติดเจ้าบักพร้าวละเอาไปถวายปู่เมื่อวันพระ มะพร้าวต้นนี้ว่าสิปั๊มถิ่มว่าสันว่าดวงเจาะ เพิ่นก็ย่านปั๊มถิ่มเพิ่นก็รู้ทางฝ่าออกหน่วยให้ <laughs> เพราะที่จ่ามา2-3 ปีแล้ว ปีนี้ที่จังแข็งแรงขึ้นมาเนาะ บ่ได้ปั๊มแล้วล่ะเพิ่นเป็นหน่วยให้ละ เพิ่นเลยบอกเลขพ่อมามื้อนั้น ออกไปส่องเบิ่งเขาเมื่อฝนตกแห้งๆว่าซั่นแม่พิมพ์บ่ทันได้ออกโรงพยาบาลดอก ตัวนี้ละพ่อว่าซั่นคักแล้วว่าซั่น คักอีหลีบ่ว่าซั่นอ้าวหยังละเฒ่า บักฝรั่งกิมซุงเพิ่นนี่ออกหน่วยแล้วเด้อค่ะ FC มีแต่ว่า คนสิบ่ตายก่อนบ่โซสิปลูกเป็นหน่วยให้
เล่นไว้นี่สิล่ะ
ฝังลงดินก็เป็นหน่วยแล้วเด้อจ้าเด้ออย่าดูถูกน้ำใจเพิ่นเด้อ <laughs> เพิ่นเลยอยากให้เฮากินคือหยังนี่เนาะ เพิ่นบอกเลขตัวใดพระอุทิศ บ่ท่านเดี๋ยวอันนี้มาเขียนอยู่เนาะ
183
นี่ก็ม่อนเฮาก็สิเป็นหน่วยละแม่นบ่นี่พอมา ออกดอกบ่นี่ เดี๋ยวไปเอาสมุดมาเขียนให้ FC เบิ่ง งวดนี้คักๆเด้อพ่อว่าซั่น คักสุงวดนั่นล่ะพ่อเพิ่นว่า <laughs> คักสุงวดเอาบักฮุงโอ้เป็นหน่วยหลายละ
ลมพัดเป็น
นั่นสิได้อัน
เด็ดออกซิดาเนี่ยมัน
บักฮุงต้นนั้นล้มมันสิตายบ่นี่พ่ออุทิศ สิได้เด็ดฝากพี่น้องที่เพิ่นมามื้ออื่นมื้อหื้อ ใส่บักสีดา บักขนุน เอามาลง 3-4 ต้นแม่นบ่พ่ออุทิศ เจ้าน้อยก็เป็นหน่วยแล้วเนาะพ่ออุทิศเนาะ
เป็นปีหน้านี่แหละ
ปีหน้าก็เป็นหน่วยแล้วจ้ะ
แรงจะเป็นแล้ว ฝังลงดินแต่ว่าอย่าเอาหากมันขึ้นท้องฟ้า
ฝังลงดินก็เป็นหน่วยโลด กล้วยเครือนี่ก็ตัดนี่เด้อ นี่เราจะแล่นเข้าสวนมา สวนอยู่คาคืบ อยู่ข้างเฮือนเฮานี่ล่ะ แต่ยังบ่มีเวลาไปย่างเนาะค่ะเนาะ กล้วยก็จนว่าสุก <laughs> สองเฒ่า หน่อไม้ก็จนว่าเป็นหน่อเหี่ยวหมดละ มาบอกเลขเขาทีเด้อ เปล่าก็จะได้ไหว้ปู่ก็ส่วนมากแม่พิมพ์ก็เก็บมาก็มาไหว้ปู่นี่ล่ะจ้ะ ไหว้ยามวันพระวันหยังเนาะ ปลูกไว้ดอกไม้ดอกหยังก็ได้ เพราะเฮาก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อมาเสริมนิดน้อย ผลไม้ก็ได้ ได้ไหว้ ถวายพระ ไหว้พระ ไหว้ปู่เจ้าปู่เจ้าย่านี่แหละค่ะ ตามความนับถือของแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศนี่แหละจ้ะ
ไม่ใช่เครื่องนี้
อยู่จังซี่ล่ะจ้ะ ชีวิตสองเฒ่าเนาะค่ะเนาะ คันบ่ได้ไปค้าไปขายก็จะเฮ็ดอยู่นำฮั้วนำสวนนำนา นี่ก็ว่าสิได้หยุดงานเป็นเดือนหนึ่งเลยค่ะ แม่พิมพ์ก็ได้ คือบ่ฝืนตัวเองแล้ว คันหมอเพิ่นสั่งก็คือจะต้องทำตามแล้ว บ่ไหวแล้ว พ่ออุทิศพาฝืนคัก ตัวใดเพิ่นว่าจังใด คนนอนนาเพิ่นเว้าให้ฟัง
นี่เด้ นี่เด้ เพิ่นบอก 183
เพิ่นเว้าจังใดแน่ เว้าให้ฟังแหน่จ้ะ
เพิ่นว่าอันงวดเมื่อกี้นี่ฝันได้อัน 75 แต่ว่าเพิ่นมาบอกทีหลังเอา 1 กับ 0 ใส่ซั่นเพิ่นว่า ก็คือแต่ว่างวดนี้ก็เลยไปหาเพิ่น เพิ่นเลยบอกสู่ฟัง
ไปนามื้อแม่พิมพ์บ่อยู่น่ะแม่นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นแต่เด็กน้อยเพิ่นว่า
ฝันเห็นแต่เด็กน้อยว่าติ
มันสิบ่เป็น 183 138 นี่บ่ เพิ่นว่าจังซี่นะ
เด็กน้อยก็หนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าแปดเพิ่นคิดมักติ
เพิ่นก็เว้าเนาะ ข้อยก็บ่ได้เห็น
<laughs> ซื้ออีหยังเราไปฝากเพิ่นขนม
บ่ได้ซื้อแล้วไปมาจกเงินให้รวดแล้ว
จกเงินเนี่ยเลยบัดนี้
เอาแตำหวดก้อนจังได้มากไหม
งวดก่อนได้หมากใหม่งวดนี้ได้เงิน
จกเงิน
ได้ตนเพิ่นเนาะ
หาแนวแก้ตัว คนนอนหน้าเนาะ
มาส้มดู จ้ะงวดนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นให้ตัวนี้เนาะว่าเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยบ่พระอุทิศ
มันฝันเห็นเด็กน้อยเพิ่นก็ตีไปจังซี่ล่ะ
ฝันเห็นเด็กน้อยเห็นแต่เด็กน้อยว่าติ
คือยังลูกเพิ่นอันมาหาจังซี่นะลูกเพิ่นเราได้ลูกน้อยแต่ว่ามันเสียชีวิตจังซี่นะ
โอ้ลูกน้อยแล้วเสีย
ลูกน้อยเราเสีย
จ้ะแต่งวดบางหนึ่งนี่ก็ให้75เฮาเนาะ
75
ว่าอันมือใกล้สิออกเพิ่นว่าเพิ่นมาซิมไหมเอาศูนย์ใส่นำแน่เด้อเอาศูนย์เอาหนึ่งก็ได้เพิ่นว่าจังซี่
ศูนย์เอาหนึ่งก็ได้แต่เพิ่นฝันเห็นแต่เด็กน้อย
ผัดอันบ่ออกไปหาเราเนาะก็สั่นก็สิได้มาเอาหนึ่งใส่เอาศูนย์ใส่คือว่าเอางวดนี้กันได้ก็ให้ถือเด้อค่ะเด้อได้กินขนมสิได้เงินซื้ออันกาแฟอีกเด้อเจ้าไอ้หนุ่มนอนหน้าเอ้ยอย่าตัวเด้อ
เพิ่นตัวบ่ตัวแล้วกูจากเพิ่นก็เว้าให้จังซี่เนาะความเสียเพิ่น
ค่ะสำหรับผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ยามีโชคค่ะมีหยังก็อยากเล่าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะขอให้โชคมันร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อหนุ่มนอนหน้าเราก็บอกแล้วค่ะ FC ก็บอกไปตามไปตามให้ก็ตามมาเลขแล้วก็พิษเทละแต้มเนาะพระอุทิศเนาะ
แต้มเดียว
แต้มเดียวจ้ะแล้วงวดมันก็ให้ตัวนี้ล่ะลองมึงเด้อค่ะเด้อมักน้ำเล่าก็ได้ แต่ลงคลิปเรายามใด FC เพิ่นก็มักเบิ่งอยู่เด้
มันคือคนอยู่ทงไฮ่ทงหน้าเนาะ
ทงไฮ่ทงหน้าเพิ่นก็มีเส้นเนาะค่ะเนาะขอให้โชคหมานร่ำรวยนำกันสุผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้องวดสิมานี่ 1 กันยา 64เนาะนี่เลขไอ้หนุ่มนอนนาเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพาส้มสวนส้มหินจอแล้วยุ่งจอแล้วสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ